สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิตซู MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับฮะ
ค่ะวันนี้เราก็มาเตรียมนะคะ ส่งมอบรถคันนี้นะคะ
โอ้โหนะครับตัวฮิตสุดฮอตของเรานะครับกับ
ให้ลูกค้ากันค่ะ
Mirage Active CVT นะครับตัวนี้
ใช่ค่ะสีเทาไทเทเนียมสวยๆแบบนี้อยู่ที่ 509,000 บาทเท่านั้นค่ะ
บอกเลยนะครับตัวนี้ช่วงนี้จะยอดฮิตนิดนึงนะครับด้วยราคาน้ำมันเนาะนะครับที่มัน
ใช่ ใช่ที่พุ่งสูงขึ้นทุกวันนะคะเราก็สวนกระแสจัด
โอ้โห
Promotion พิเศษแบบนี้กับรุ่นรถแบบนี้นะคะ eco car ประหยัดน้ำมันมากๆ สูงสุดในท้องตลาดตอนนี้เลยอยู่ที่
23
23.3 กิโลลิตรค่ะ
โอ้โหนะครับบอกเลยว่าประหยัดสุดแล้วนะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ คุ้มค่าดูแลรักษาง่ายมาก
แล้วแน่นอนนอกจากความประหยัดของรถแล้วเนาะ Promotion เราจัดเต็ม
ๆใช่ Promotion เราก็ประหยัดไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เงินออกรถนะคะที่ 9,900 บาทเพื่อให้ค่างวดเบาๆ ผ่อนสบายๆเลยค่ะ
นะครับค่างวดจะอยู่แค่เพียง 7,100
123 บาทเท่านั้น
โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะคุ้มค่ามากๆ ไม่มีค่าอื่นแล้ว แล้วก็คงที่ตลอดสัญญาด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็ได้แต่งเต็มแบบนี้ทั้งคันให้ด้วยนะค้รับ
โอ สวยมากๆเลยค่ะกับตัวนี้นะคะ เราก็เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดของเรานะคะ กับตัวที่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟซีนอนแบบนี้สวยๆเลย
โอ้โหนะครับเป็นซีนอนแล้วยังมีไฟวงแหวนข้างในให้ด้วยนะครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือสวยแจ่มมากๆเลยค่ะ ไฟหรี่ก็ติดเป็นวงแหวนแบบนี้สวยๆเลย
เพราะว่าเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่กลางคืนแบบดีขึ้นอีกเยอะ
ใช่
มากๆเลย
ค่ะ เพราะว่าตัวเดิมนะคะของเราเนี่ยมันจะเป็นไฟหลอดเล็กๆหน่อยนะคะ เป็นฮาโลเจนเนาะเป็นไฟสีส้มไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
โอ้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแต่นอกจากไฟแล้วนะครับนี่ชุดแต่งก็ต้องมาด้วยนะครับเอาให้เต็มนะ
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ กับตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกรับจาก1ใน
ครับ
5 เซตของเรานะคะ เป็นตัว Sport X นะคะ ตัว V3 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อท้ายเนี่ยจะเป็นท่อเหลี่ยมท่อใบไม้นั่นเองค่ะ
โอ้โหนี่คือชุดใหม่นะครับชุดใหม่ของเราเลยนะครับนี่
ใช่ ถูกต้อง
daylight จะต่างจากเดิมนิดนึงจะเป็นไฟเล็กๆนะครับให้ดูแบบมินิมอลแต่ดูหรูดูดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะดูแบบ สมัยใหม่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูรับกับตัวไฟหน้าของเราด้วย
นะครับแล้วน้อง
ทั้งรอบคันเนี่ยก็ยังเดินเส้นเนาะสีแดงยังมีคลิปแดงให้เหมือนเดิมนะคะ
นี่นะครับเดินเส้นสีแดงแล้วก็ท้ายก็ใบไม้ด้วยนะครับท่อหลังเนาะ
ใช่ สวยงามมากๆค่ะ
โอ้โห แล้วแน่นอนครับพระเอกจุดเด่นๆอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราแต่งให้ก็คือตัว
ตัวล้อนะคะตัวล้อแม็ก
ล้อแม็ก
15 ของเรานี่เอง มีแบบมีลายให้เลือกสรรมากมายนะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเลย
โอ้โห 30-40 แบบกันเลยนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนจากตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะเนาะ14 นิ้วนะคะ มีฝาครอบเนาะตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น 15 ให้พร้อมกับ ดูแลช่วงล่างให้สามารถรองรับการใช้งานแบบล้อแม็ก 15 นี้ได้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับก็คือเอาให้สวยหล่อเลยนะครับแล้วเพิ่มการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ได้ปรับช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะสมกับตัว15เลยใช้งานได้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็
ไม่ต้องกลัวติดซุ้มเลยนะครับ
สบายใจได้ค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วเราเนี่ยก็ยังมีฟิล์มรอบคันนะคะ เป็นไฮคูลอย่างดีนะคะ มีกันสาดข้างเสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็มีตัวกล้องมองภาพนะคะ ขณะถอยจอดนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสะดวกสบาย
โอ้โห เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับเข้าซองแบบไม่ต้องห่วงนะครับดูกล้องได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนะคะ จอแท้ของเราเนี่ยติดเป็นภาพมองหลังให้เลยนะคะโห
โอ้โหสบายมากแล้วจอจริงๆตัวนี้ก็คือรับ
สะดวกมาก
Apple CarPlay ได้ด้วยนะ Android Auto ก็ใช้ได้ด้วยนะ
ใช่ วิทยุ วิทยุ USB บลูทูธได้หมดทุกอย่างนะคะ
โอ้หาปุ่มเครื่องเสียง
มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยให้ด้วยโหดูแบบหรูมากเลยนะคะ กับราคาเท่านี้โอ้โหถือว่าคุ้มค่า
แล้วก็แน่นอนยังไม่จบนะครับเบาะหนังของเราจัดให้
ในรถเนาะภายในรถก็สร้างความแบบหรูหราด้วยการใช้งานสะดวกนะคะเลอะเทอะก็สามารถเช็ดง่ายนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ทันทีกับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตะเข็บแดงค่ะ
โอ้โห ด้ายแดงนะครับยอดฮิตเลยนะครับสีนี้นะครับ
จริงๆเรามีสีให้เลือกมากมายนะคะ8-9 สีเลยนะคะ
โอ้โหเพียบ
ก็สามารถเลือกแบบได้
นี่นะครับก็คือได้ครบหมดนี่เลยนะครับมาด้วยเงินออกก็ใช้เงินแค่เพียง
9,900 บาทเป็นราคาเน็ตแล้วนะคะ เพราะว่าพวกค่าจดทะเบียนทุกอย่างเนี่ยเราฟรีให้หมดเลย
โอ้โห จริงๆอยู่ลูกค้าบางคนอาจจะอยากใช้0 บาทเลยจริงๆก็ทำได้เหมือนกันด้วย
ทำได้ค่ะ ก็คือถ้าลูกค้าเลือกที่ดาว0
นะครับ
บาท ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตมาบ้างอยู่แล้วนะคะ มีประวัติดี
โอ้โห
ก็จะผ่อนอยู่เพียง 7,200 กว่าบาทเท่านั้นแต่ถ้าลูกค้าไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนเลย
โอ้โห
สามารถออก0 บาทได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าค่างวดจะอยู่ที่ 7,400 กว่าบาทค่ะ
จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับทำได้เหมือนกันเลยนะครับนี่แล้วแน่นอนคันนี้ก็แต่งครบจบแล้วนะครับลูกค้ากำลังจะมารับกันแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีน้องหมีนะคะ นอนรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่ในรถนะคะ ก็ 9:09 นนี้เดี๋ยวส่งมอบลูกค้าด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเจอลูกค้ากันนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของรถกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณภัทรลักษณ์นะคะเจ้าของรถคันนี้นั่นเองเนาะถูกใจไหมคะตัวรถ
ถูกใจค่ะ
อันนี้ก็คือเราเลือกตัวสเกิร์ตเลือกล้อเลือกสีเบาะเองเลยโอ้โหก็คือถูกใจตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เจอพี่จากช่องทางไหนอะคะ
จากเฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อจาก Facebook เนาะแล้วก็ได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นด้วยไหมคะ
มีคุยหลายที่ค่ะ
อ๋อก็คือคุยหลาย
แต่ว่าเลือกที่นี่
อ๋อทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อกับพี่โจคะ
ด้วยของแถมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่
ก็คือคุ้ม อันนี้ก็คือเป็นรถคันแรกเลยใช่ไหมคะโอ้ก็ถูกใจเลยเนาะแล้วทำไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ยากค่ะแป๊บเดียว
ก็คือเขาไปทำที
ไปเซ็นถึงที่เลย่ค่ะ
ทำงานเนาะใช่ไหมอ๋อค่ะก็คือสามารถผ่านได้ตามนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ
สบายๆของแต่งครบนะถ้าชอบใจแล้วถูกใจแล้วถ้ามีคนสนใจรถมิตซูค่ะเชียร์
ค่ะก็แนะนำคุณโจได้เลยนะคะมิซูอิมเพรสชั่นค่ะ
โอเค
<chuckles>
ขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ยิ่งขับยิ่งรวยเฮงๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจโปรดีๆรถแต่งสวยๆ ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจมิตซูเอ็มพีนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็กับมิตซูซูเปอร์โปรค่ะ วันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ